สวัสดีครับ MU9 Channel ครับ MU9 ครับ MU9 เดี๋ยวพามาดูการ ทำงานของช่างเปานะครับ ช่างเปาว่าจ่าเอ็มมาหนาวหลดมัน
ปีนขึ้นไปเบิ่งเด้ นะครับเบิ่งสร้างเบากำลังเฮ็ด เป็นอย่างงามๆเด้อครับ
บอกแล้วมากจะลมหนาวมานะ
<laughs> เอาอีกแล้ว มันหนาวอยู่แล้วมันหนาว
ว่ากำลัง จะเศร้าหนาวเลยว่านี่
มันหนาวอยู่แล้ว
แต่ว่าใครอยู่อาทิตย์นี้บ่หนาวปานใด
โอ้ย
ท่านกำลังทำอะไรน่ะตรงนั้นน่ะ
ด้านหลังครับ
เส้นหลัง
ได้
อันนี้จะขึ้นไปทำไมเนี่ย
เราจะไป
ยังได้แบบใกล้
โอ้ทางเป็นเครื่องหมดเลยนายทางวัน
ๆขึ้นแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ลูกเมียเนี่ยให้อภัยแล้ว
แต่ครับกูมูเจ้าน่ะมัน
ขึ้นไปทำไมสูง
พูดไปเมื่อไหร่จะไม่ได้ผู้เดียวเนาะเอาน้ำปั่นเครื่องคน
อันนี้เหมือนกันนี่
ขึ้นบ่ได้เด้อเนาะไม่เขาจะขึ้นมาดูกับช่าง
นี่นะครับเป็น
ลูกเมียให้อภัยแล้ว
บรรยากาศหน้างานครับของ ช่างเปา
นี่คนที่ฉลาดเขาอยู่นี่
นอนเฮ็ดอยู่เนาะหน่อยเนาะ
เอาอนุญาต
ว่ากำลังเปิดพัดลมนอนได้ว่า
แน่นอ
ก็ 3-4 ทุ่มว่า
น้องกำลังเปิดว่าจ่าเอ็มมาเราบ่กล้าเปิดหรอก
<laughs>
3-4 ทุ่มว่าเรือปิดเลิกตุ้มโฮมปิดพัดลมนอน
ได้ยินอยู่บ่มาเมื่อคืนเนี่ย
ผมมาทันนอนขั้นแม่ ช่วง 5 ทุ่ม
ตี 3
โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับตี 3ผมก็กรอบนะครับ
<laughs> เบาเบา
ผมนี่ลงเขาเลยกันมาย่ำคืนนี่ว่าไรดอกเส้นแถวนี่
แน่นอน
แม่น ตะกี้รถไปย่ำแรงนี่ ก็ได้อยู่แต่ตกเด็กมันประกล้าขี่ดอกหลงเลย
เฮ็ดขึ้นไม่ฮอดหัวเลยบ่ครับ
แม่นครับมันจะคุ้มมันจะไอ้ข่าวคุ้มเก็ต
เส้นหลังมัน อ่า
มันจะหอดหัวเพราะว่าตัวนี้เป็นตัววัดเนาะ
มันสิได้ระดับเกียรตินั่นเนาะคุ้มเกียรติ
เก็ตมันจะเวียงไปนั่งเส้นไปเลยครับคนปั่นเขาเลยเวียงตามเส้นไปเลย ผมเห็นแล้วชีวิต
หลายปี ครับประมาณบ่ได้จักปีเนาะเรียกว่าหลายปี ปานนั่นแหละตามนั่นแหละหลายปีก็คือ หลายปี
จะหลงเหรอเขาหน่อย
โอเค เริ่มช่างก็เริ่มกวนผมแล้ว ผมต้องรีบออกมานี่มาอยู่ส่วนที่ยังไม่สูงเท่าไหร่ อันนี้ก็ติด เกล็ด เริ่มจะขึ้นไปสูงครับยิ่งสูงยิ่งหนาวนะ
อีก2 มื้อแล้วครับที่เกียรติ
อีกเดือนกว่า เดี๋ยวมุมนี้อีก นี่อันนี้ก็ลูกผัวให้อภัยเลยนะอย่าไปขึ้นสูงหลาย นะทำอะไรข้างบนนั่นติดเกต ผมตอบเองเลยคนนี้จะเป็นคนอ่ำบักหอยแซ่บที่สุด แม่นบ่บ่ถูกจะบอกคนนี้ คือผิดคน ถูกจะบอก นานคนนี้อ่อมบักหอยแซ่บที่สุดคนนี้
อ้อมบอกไว้อยู่พี่
คนนี้ฮะ
อ้อมบอกไว้อยู่พี่
เอาอันนี้อ่อมบักหอยคนนี้โอ้ย
นี่เป็นบรรยากาศที่ หน้างานช่างจ่อยครับทีมงานช่างจ่อย
คนนี้ ไอ้แก งคั่วไก่คนไหนอ่ะ
มุมนี้เหรอ
คนนี้ อ้าว โอ้ฝีมือสุดยอด ผมได้ฝากท้องไว้หลายครั้งแล้ว
จ่าเอ็มไม่ได้กินน้ำเขาแล้วว่ะ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปดูคนที่อยู่
ยัง
เขาเลยกินกับรถหวานแล้วไม่แต่จ่าเขาเลยกินน้ำเขา
สูงขึ้นมาอีกนี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนี่ยมานี่แล้ว
ยัง ออมหอยบ่
อ่อมหอยขั่วไก่
คนที่สูงที่สุดก็อยู่ข้างบนครับ
มุม 10ล้านเลยนี่
จัดจัดจัด ต้องจัดเลยต้องจัด
มุม10ล้านเลยนี่
รู้ว่าเดี๋ยวมันเก่า
อะไรบ้า
<laughs> มาบ่โทมจักเทื่อแหม
ไปได้ไหมล่ะเนาะ
ทำไม
โน่โน่
เขาจะมาเก็บน้ำได้ครับเนาะ
โน่ปีนกันอีกโน่
ฮะ
ปีนกันอีก
วิ่งผมมีมองเหยียบแล้ว
ไม่ไพ่นะแหม
ฮะ โอ้เจ้าอย่าบอกไปเด้อลมพัดไปเด้อเรื่องนะ
ไปขึ้นไป
ซ้ำนี่ล่ะโดดหัวก็ได้
โอ้ยข่อยสูงกว่านี้
34 ฟุต
สูงกว่านี้อยู่โดดกัน งัดจะได้นี่
โอ้ยมีเสือกเด้อ
<laughs>
โอ้ยช่วงโดดปีนะโอ้ยผู้สาวยืนอยู่ใต้ห้องอยู่กากกากเนาะ เสือกมันหัดนะ
เอ้ย
โอ้ยคุยขนาด
ช่างน้อยครับ กำลังนวด
มุมนี้มีที่ช่องบ่าวนุ ช่องเดียวนะครับ
ส่องลุงพลส่องลุงพล
ทำไม
ลุงพลเรากับไทย
กระซัง
จะไปสากกันแล้วตอนนู้น
นี่บ่ นี่บ่
ใช่หน่อย
ย้ำไม่รู้
ครับแล้วครับ
อุ้ย นี่แหละเขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
จ้าขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนที่จ้า
มือนี่ต้อง
ขึ้นแล้วมือเศร้าเนี่ย
โอ้ก็ขึ้นไปสูงเอาไปเอาไม้จ้ะ
ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับ
ช่างฝีมือ ระดับพระการจริงๆเด้อ ผมเรียกไม่ถูกเลยว่าอะไรเป็นอะไรข้างบนเนี่ย
ไปนั่งอยู่กับคนบดมือตอนรายละเอียดเมาเรื่องนะ
อันนี้คือหงอนและอันนี้อะไร ฮะอันนี้น้อยนี่ อันนี้ ฮะ
โอ้โห
นี่ไปเดาดู
แต่อันงอๆอยู่ทั้งหัวบนนี้อย่าง
สามหน่อย
ดูดูดูอุ้ย บนประเทศงานอย่างน้อยวันนี้ เป็นบาวแม่บายลงแม่มานำครับ เสือ ก็ไม่รู้สินะ
บ่าวหนูพ่อมาตาม
เกณฑ์อยู่อ่ะ
บ่าวหนู
เอาเลยครับ
พ่อมาตามแล้ว พ่อมาตาม
นี่ครับนี่ครับ ทั้งจาเพิ่นพี่ครับ ทั้งพี่ครับทั้งจาเพิ่นพี่
อะไร
จกครับ ครับนี่ครับทั้งจาเพิ่นนี่ครับ
ลุง เอานั่งไหน
ผมใจบ่ออกบ่สะดวก
เอาไปใส่
สมปูน
นี่ก็เป็นบรรยากาศ หน้างานนะครับ
เวลาเจ้าขึ้นมาเบียดคอยนี่แหละฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทางบ้านเลยให้อภัยกันหมดแล้วนะครับ
สวยงามนะครับสวยงามเป็นงานฝีมือนะครับ ของทีมงานช่างจ่อย มือล้วนๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามือล้วนๆ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ บ้านตรงนะครับ สำหรับเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรคลิปหน้ามาอัปเดตให้ PPFC ได้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ